คุณตามไปหลอกหลอนใคร ทุกซอกทุกมุมของหัวใจ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าคุณตามไปหลอกหลอนใครเนาะ ขอไพ่สี่ใบนะ คุณตามไปหลอกหลอนใครคะ ทุกซอกทุกมุมของหัวใจ ไพ่ สองดาบ คุณตามไปหลอกหลอนใคร ทุกซอกทุกมุมของหัวใจ The Lover ไพ่ใบนี้คือไพ่ หกเหรียญ แล้วก็ ไพ่ใบนี้ก็คือ The Chariot คุณตามไปหลอกหลอน คนที่คุณมีการติดต่อสื่อสารกับเขาอยู่ในตอนนี้นะคะ อาจจะมีความแตกต่างกันไหม มีความแตกต่างกันหรือว่ายังไง แต่ว่าแบบมีความเป็นขนนกเหมือนกันไง แต่ว่าคุณเห็นท้องฟ้าไหมว่าสีมันแตกต่างกันน่ะ คนคนนี้ อาจจะอยู่ห่างไกลจากคุณไหมหรือว่ายังไง ถ้าไม่อยู่ห่างไกลกัน คุณก็อาจจะทำงาน ที่เกี่ยวกับ การติดต่อสื่อสาร โลกออนไลน์สื่อออนไลน์ที่ ที่คุณกับเขามีการเชื่อมต่อกันอยู่เนี่ย เกี่ยวกับงานหรือว่าการติดต่อสื่อสารทางโลกออนไลน์นี่แหละไพ่ใบนี้แล้วไพ่ใบถัดมาของคุณก็คือ The Lover คนคนนี้เขามีความรักให้กับคุณ คนคนนี้เป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดี เป็นคนที่ มีเสน่ห์ เมื่อคุณกับเขาได้มีการเชื่อมต่อกันมันเกิดความอุดมสมบูรณ์ขึ้นในชีวิตของคุณและเขาอย่างเงี้ย ไพ่หกเหรียญ คนคนนี้เขาเป็นคนที่มีน้ำใจ เขาเป็นคนที่จิตใจดี เป็นคนที่ชอบทำบุญทำทาน เป็นคนที่เป็นคนดีอ่ะเออ เป็นคนที่มีน้ำใจชอบช่วยเหลือแบ่งปันอย่างเงี้ยเออ ไพ่หกเหรียญอ่ะ อืม แล้วยังไงต่ออีก หรือว่าคนคนนี้อาจจะชอบกิน ขนมกินเค้ก กินผลไม้อย่างนี้ก็ได้ คนคนนี้ค่อนข้างที่จะ มีระเบียบแบบแผน ในการดำเนินชีวิต อยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าไพ่ใบนี้พื้น พื้นหลังของ ของถ้วยขนมอะเออก็จะมี เออเนี่ย ตารางตรงเนี้ยเออ เหมือนเป็น นั่นแหละเออเป็นคนที่มีระเบียบแบบแผนในการดำเนินชีวิตอย่างเงี้ยเออ มีกรอบมีความคิดอะไรของเขา ในแบบของเขาอยู่อะเออ แต่คนคนนี้หลักๆเขาก็คือเป็นคนที่มีน้ำใจอ่ะเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือชอบทำบุญทำทานอย่างเงี้ย แล้วคนคนนี้เป็น The Chariot คนคนนี้เป็นคนที่แบบว่า มีความเป็นแบบว่านักสู้อ่ะเออ มีความเป็นไพ่ The Chariot ก็คือ อ่า มีความเป็น บางคนอาจจะ อาจจะเป็นคนต่างชาติหรือว่ามีความเป็นลูกครึ่งหรือว่าอยู่ต่างประเทศหรือว่า The Chariot ก็มีความเป็นแบบว่า มีความเป็นนักรบมีความเป็น สายบุกสายลุยอย่างเงี้ยเออไพ่ The Chariot นะ อืม เนาะ ก็คือถ้าแปลออกมาตรงๆไพ่ใบนี้ The Chariot นะมันจะเกี่ยวกับ ต่างประเทศนะ ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศอย่างเงี้ยหรือว่าคนที่อยู่ห่างไกลจากคุณอย่างเงี้ยอืม หรือว่าคนคนนี้อาจจะเป็นลูกครึ่ง มีความเป็นแบบว่า รูปร่างหน้าตาเหมือนคนต่างประเทศอย่างนี้ก็ได้นะ หน้าตาเขาอ่ะ อืม หรือว่าเขาอาจจะมีการเดินทาง ท่องเที่ยวต่างประเทศหรือว่าไป ต่างประเทศบ่อยๆหรือเคยไปต่างประเทศอย่างเงี้ยไพ่ The Chariot มันเกี่ยวกับ คนต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศอย่างเงี้ย หรือว่าเกี่ยวกับการเดินทางหรือว่าคนคนนี้เป็นคนแบบ สายลุยอ่ะเออ คือแบบมีความแบบว่า ไม่ค่อยกลัวอะไรอ่ะคนคนนี้อืม เนาะคนคนนี้สายลุยจริงๆเลย The Chariot ไพ่นักรบนะคะอืมคุณตามไปหลอกหลอนใครทุกซอกทุกมุมของหัวใจขอข้อมูลเพิ่มเติมของเขาหน่อยค่ะว่าคนคนนี้เขาเป็นใคร คนคนนี้เป็น Blossom ดอกไม้ การออกดอกการเบิกบาน ผลิบานบานสะพรั่งเบ่งบานคนคนนี้น่าจะชอบดอกไม้นะคนคนนี้ หรือว่าเป็นคนที่ มีโอกาสว่าคนคนนี้มีความ เป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาดีนะคนคนนี้ เพราะว่าที่เราบอกเมื่อกี้ ไพ่ The Chariot นะที่เราบอกว่าเขาเป็นคนที่ รูปร่างหน้าตาถ้าเขาไม่ใช่คนต่างประเทศนะเขาก็จะเป็นคนที่ รูปร่างหน้าตาเหมือนลูกครึ่งอ่ะเออหรือว่าเหมือนคนต่างชาติอย่างเงี้ย เออแบบ รูปร่างหน้าตาดีอ่ะ แล้วไพ่ The Lover เป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาดีอยู่แล้วอ่ะไพ่ The Lover เออ บุคลิกดีรูปร่างหน้าตาดีอย่างเงี้ยอ่ะ ประมาณนี้เลยอันนี้ไพ่มัน ออกแนวมา confirm อ่ะ Blossom ก็คือหรือว่าคนคนนี้อาจจะชอบดอกไม้นะคนคนนี้ แล้วไพ่ใบถัดมาไพ่ Sun คนคนนี้เป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ อืม แล้วก็มีโอกาสว่าคนคนนี้จะเป็นคนดีมีศีลธรรมนะคะ เพราะว่า น้องแมวเนี่ยนั่งอยู่ บนดอกบัวเนี่ยเออ The Sun น่ะไพ่ ไพ่ใบเนี้ยเออ ถ้าคนคนนี้ไม่ใช่คนมีชื่อเสียงโด่งดังอ่ะเขาก็เป็นคน ธาตุไฟได้นะ หรือว่าค่อนข้างที่จะ ใจร้อนอ่ะเออ มีโอกาสว่าเป็นคนธาตุไฟ หรือว่าเป็นคนที่ทำอะไรรวดเร็วฉับไวอ่ะไพ่ซันเนี่ย หรือว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังไพ่ซัน แล้วยังไงต่ออีก แต่ว่าเป็นคนดีมีศีลธรรมนะเขานั่งอยู่บนดอกบัว แล้วยังไงต่ออีกอ่ะ คุณตามไปหลอกหลอนใครทุกซอกทุกมุมของหัวใจ เดป เดปคือความลึกความลึกซึ้ง ความลุ่มลึก ความทุ้มความเข้ม เรื่องที่สุดลึกลับอะไรอย่างเงี้ย คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีเสียงทุ้มหรือว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีความลึกซึ้ง ใน ในตัวของเขาอ่ะเอออาจจะเข้าใจยากนิดนึงเนาะเพราะว่าเขาจะมีความลึกซึ้ง ใน ในจิตใจจิตวิญญาณของเขาหรือว่าความเป็นเขาอ่ะเออ คุณตามไปหลอกหลอนใครทุกซอกทุกมุมของหัวใจไพ่ใบสุดท้ายก็คือ passion ความหลงไหลความชอบ คนที่ชอบมาก มีโอกาสว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนรักของคุณนะคะ เพราะว่าไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาเป็น เป็นน้องแมวคู่กันเลยเนี่ย ก็คือคนที่รักคุณนั่นแหละนะ เออ passion น่ะ คนที่หลงไหลคุณคนที่ชอบคุณ คนที่ชอบคุณมากเนี่ยเออก็คือคู่ของคุณนะถ้าใครมีแฟนมีคนรักมีสามีภรรยาอยู่แล้วคุณก็ตามไปหลอกหลอน คู่ของคุณเนี่ยทุกซอกทุกมุมของหัวใจเลยนะ แต่ถ้าใครที่เป็นคนโสดคนคนนี้เขาก็แบบรู้สึกมี passion กับคุณมากๆเลยเขาก็รู้สึกหลงไหลในตัวคุณมากๆเลยนะคะคนคนนี้ โอเคสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิป random ในวันนี้ก็ขอให้คุณจงมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมานะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ